สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้จะมาแนะนำตัวรถนะคะ เป็น TOYOTA VIOS ให้ลูกค้าได้เปรียบเทียบกันเลยนะคะ ว่าหาตัวเริ่มต้นอยู่หรือว่าตัวรองท็อปนะคะ ถ้าเกิดคันด้านซ้ายมือนะคะ เป็นในส่วนของตัว 1.5 ตัว J นะคะ ตัวเริ่มต้นแต่ทางด้านขวานะคะ เป็นตัว 1.5 ตัว E เดี๋ยวพามาชมบอดี้ตัวรถของ 2 คันนี้กันนะคะ ว่าราคาแตกต่างกันเท่าไหร่ เลขไมล์แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ พามาชมคันแรกคันนี้เลยนะคะ เป็นในส่วนของ TOYOTA VIOS 1.5 ตัว J ราคาตั้งขายอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ เลขไมล์ของคันนี้อยู่ที่ 140,000 โลนะคะ ทะเบียนรถ 6กไก่พสำเภา6412 นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวรถคันนี้มาพร้อมกับโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นสีดำนะคะ ขีดยาวมาให้กับลูกค้านะคะ พร้อมกับตัวกันชนด้านหน้านะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย พร้อมกับตัวไฟนะคะ ที่เป็นไฟนะคะ multi-reflector นะ ถัดมาเลยนะคะ สำหรับตัวรถคันนี้ต้องบอกกับลูกค้าเลยนะคะ ว่าคันนี้เขาเปลี่ยนแม็กมาให้นะคะแม็กเป็นแม็กแล้วจากล้อกระทะเป็นแม็กให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ได้ยางของดันลอปปี 20 นะคะ มาพร้อมกับตัวหัวน็อตนะคะ ที่เป็นน็อต4รูแบบนี้เลย ถัดมานะคะคันนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อยที่จับตัวรถนะคะ เปิดภายในภายนอกนะ ตัวรถคันนี้ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย นี่ กระจกเดิมๆนะคะ มีโลโก้ Toyota ให้กับลูกค้าได้เห็นแบบนี้เลยนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าตัวรถคันนี้บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะสำหรับตัวยางเส้นที่2นะคะ ก็เป็นยางของดันลอปเช่นเดียวกันนะคะ เป็นยางปี 2020 เรียบร้อยเลย เรามาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังของตัวรถนะคะ ตัวไฟถือว่าโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ มีโครเมียมนะคะคาดตรงกรอบของดวงไฟด้านหลัง ให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน มีเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหลังมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับตัวกล้องนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน นี่สลักว่า Vios นะคะ โลโก้อยู่ครบทุกจุดนะ เรามาดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ภายในตัวรถนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ เดินด้ายตะเข็บสีส้มแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าภายในคันนี้ถือว่ากิฟจริง ๆนะคะ ภายในไม่ช้ำนะ ที่สำคัญตัวเบาะก็ถือว่าไม่ช้ำและก็ไม่สกปรกด้วยอ่ะเรามาดูด้านหน้ากันบ้าง ภายในนะคะของด้านหน้าคันนี้นะคะเบาะเป็นเบาะปรับมือนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวรถนะคะที่ได้เป็นจอวิทยุนะคะ เดิมๆแบบนี้เลย เชื่อมต่อ FM AM ใส่ CD ได้เลยนะคะ มาพร้อมตัวแอร์ที่อยู่ตรงคอนโซลด้านล่างของวิทยุแบบนี้เลยนี่ แอร์อนาล็อกนะคะ เป็นแอร์ปรับมือ มีที่เขี่ยบุหรี่ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ได้ในส่วนตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนี่ พวงมาลัยจะยังไม่มีออปชันใดๆนะคะ ถัดมานะคะ ตัวรถคันนี้ได้เป็นกระจกนะคะ ไฟฟ้าของคนขับ ตัวล็อกรถปลดล็อกให้เรียบร้อยเลยนะคะ ได้ในส่วนตัวรถนะคะที่เป็นนี่กระจกพับไฟฟ้านะคะ ปรับออโต้ได้เลยนะคะ มีตัวกันลื่นติดตั้งมาให้เรียบร้อย ตัวจอนะคะ เป็นแบบดิจิตอลนะอ่ะ หนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เรามาดูกันว่าตัวรถคันนี้นะคะ มีคู่มือการใช้งานครบหรือเปล่านะคะ บอกเลยว่ามีคู่มือการใช้งานนะคะ ครบเลยนะคะ พร้อมกับตัวรถนะคะ ที่จดทะเบียนนะคะ วันที่ 27 กันยายน 2560 นะคะ ตรงปีตรงรุ่นคือปี 2017 นะ ตัวรถคันนี้เป็นรถบริษัทนะคะ รถมือเดียวนะคะ นี่บอกเลยว่า สวยๆเดิมๆโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ 108 แรงม้านะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากเลยอ่ะถัดมากันบ้างดีกว่านะคะ นี่ Vios นะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะคะ เรามาดูสีขาวกันบ้าง นี่คันนี้นะคะ คันนี้นะบอกเลยว่าลูกค้านะคะ ได้ในส่วนตัวแม็กมาเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวรถคันนี้เป็นตัว 1.5 ตัว E ตัวรองท็อปนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ มาพร้อมเลขไมล์อยู่ที่ 104,000 กิโลเมตรนะคะเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สเช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวมาดูออปชันตัวรถของคันนี้กันบ้างนะคะ ทะเบียนรถ 7กไก่ศศาลา7141 นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยเลย นี่ คันนี้นะคะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเดิมๆจากโรงงานนะคะกันชนด้านหน้าเป็นสีดำนะคะ พร้อมกับตัวด้านบนนะคะ กระจังหน้านะคะ สีดำเช่นเดียวกันโลโก้โตโยต้านะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้เลย เรามาดูตัวยางกันบ้าง สำหรับคันนี้นะคะเขาเปลี่ยนยางมาให้แล้วนะคะ เป็นยางมิชลินปี 2021 นะคะ ตัวแม็กก็เป็นแม็กแต่งซิ่งนะคะ สีดำตัด two-tone นะคะ สีดำตัดสีโครเมียมนะคะ เป็น two-tone แบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับหัวน็อตนะคะ ที่เป็นหัวน็อตเดิมๆทั้ง 4 รูเลย สเกิร์ตด้านข้างของตัวรถนะคะ ก็ติดตั้งมาให้กับลูกค้านะคะ เป็นชุดแต่งด้านข้างตัวรถก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน นี่ มาพร้อมตัวรถที่เป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งมาให้นะคะ ออปชันตัวนี้เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับที่จับนะคะ ประตูนะคะ ทางเข้าด้านในนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย โตโยต้านะคะโตโยต้าโตโยต้าทุกจุดนะคะ อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่ นี่ด้านหลังของตัวรถคันนี้นะคะ ก็ติดในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ มีท่อหลอกติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันสำหรับรถคันนี้นะคะ มาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ที่ติดตั้งมาให้นะคะ ทั้ง 2 จุดเลยนะคะ แล้วก็ตัวไฟท้ายจะมีคาดนะคะ ของกรอบดวงไฟนะคะ เป็นโครเมียมเงาๆนะคะ พร้อมกับโลโก้ตัว E แบบนี้เลย สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ Toyota Vios นะคะ สีขาวต้องบอกก่อนว่าคันนี้มีสปอยเลอร์ติดมาให้แล้ว ได้สปอยเลอร์ไปด้วยเลยนะคะ เราไปดูภายในของคันนี้กันบ้างดีกว่า ภายในคันนี้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ เดินด้ายตะเข็บนะคะ สีส้มเหมือนกันเลยนะคะ พร้อมกับพื้นที่ด้านหลังนะคะ ที่กว้างมากๆเลย นี่ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้ากันบ้าง ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับตัวที่คาดนะคะ เป็นสีออกสีชมพูอ่อนๆนะ คาดนะคะ ตรงนี้เลยนี่ บอกเลยว่าบอดี้ภายในของตัวรถนะคะ ก็ไม่ได้แตกต่างจากคันเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นปีเดียวกันตรงปีเลยนะคะ คันนี้นะคะได้ในส่วนจอวิทยุเดิมๆจากโรงงานนะคะ เชื่อมต่อในส่วนของตัวรถที่เป็น USB ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแอร์นะคะ ด้านล่างของตัวรถ นี่แอร์ปรับตัวแอร์จะยังไม่ใช่ออโต้นะคะ คันนี้เป็นแอร์นะคะ หมุนนะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันได ตัวเบาะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย บอกเลยว่าคันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งาน เป็นสีขาวด้วย เขาแพงมาตั้งแต่ป้ายแดงแล้วนะ นี่ เดี๋ยวพามาชมนะคะ ในส่วนตัวห้องเครื่องนะคะ ของ2คันนี้กันเลยนะคะ ว่าห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะ แล้วก็ที่เก็บสัมภาระด้านหลังเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลยค่ะพามาชมนะคะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังของตัวรถกันนะคะสำหรับคันแรกเลยนะคะ สีขาวคันนี้เลยนะ ตัวรถคันนี้นะคะ พื้นที่ด้านหลังก็บอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะ ไม่เคยติดแก๊สด้วยที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ เขามีในส่วนตัวยางอะไหล่นะคะ ติดตั้งมาให้ด้านล่างของตัวรถเรียบร้อยเลยนี่มียางอะไหล่นะคะ เครื่องมือนะคะอยู่ครบเลยนะคะ พร้อมกับห้องสีด้านล่างนะคะ ไม่มีพ่นมานะ บอดี้ด้านในของคันนี้เดิมๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่แนะนำนะคะ นี่โครงสร้างตัวรถนะคะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะคะ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อย เม็ดอาร์คโครงสร้างตัวรถก็ เดิมๆเช่นเดียวกัน หัวน็อตไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่ารอยถอดเลย นี่ ทะเบียนนี้นะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ คันสีบรอนซ์เงินกันบ้างถ้าคันนี้ได้ผ้ายางนะคะ ของ Vios ติดตั้งมาให้กับลูกค้าด้วยเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะดูเรียบๆนะคะ แต่ธรรมดาที่แสนจะพิเศษนะคะ เพราะว่าคันนี้ปูในส่วนของผ้ายางมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยยางอะไหล่ก็อยู่ครบนะคะ ในส่วนของตัวด้านล่างคันนี้นะ นี่ ยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ เครื่องมือแม่แรงนะคะ ทุกจุดอยู่ครบเลย เรามาดูหัวน็อตกันบ้าง หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดแผ่นกันความร้อนปูมาให้เรียบร้อยเลย นี่ หัวน็อตอยู่ครบทุกจุดแบบนี้เลยนะคะ มีกล้องติดตั้งมาให้กับลูกค้าเพิ่มแล้วด้วย อ่ะ เรามาดูในส่วนตัวห้องเครื่องของ2คันนี้กันบ้างว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนตัวห้องเครื่องกันนะคะสำหรับ2คันนี้แล้วลูกค้าจะได้เห็นเลยนะคะว่าตัวรถเขาเหมือนกันจริงๆนะ นี่ คันนี้นะคะเป็นตัวเครื่องยนต์นะคะ Duo VVTi นะคะ มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่อง 1,500 นะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานก็ยังเห็นได้ชัดเลยนะคะ พร้อมกับหัวน็อตที่แก้มตัวรถก็ยังอยู่ครบแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ หัวน็อตของฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงก็สลักว่า Toyota เดิมๆจากโรงงานเลย มาพร้อมแผ่นกันความร้อนปูมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการไขรอยถอดนะคะ มาพร้อมกับตัวที่แก้มด้านขวาก็ถือว่าไม่มีรอยไขรอยถอดเช่นเดียวกัน แบตเตอรี่ของคันนี้เป็นแบตของ GS เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนมาให้แล้วด้วย นี่ โครงสร้างเม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้เลยนะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ เรามาดูคันสีขาวกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับสีขาวนะคะ คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เดียวกันนะคะ Duo VVTi นะ มาพร้อมบอดี้โครงสร้างด้านในนะคะ เดิมๆเช่นเดียวกัน นี่ โครงสร้างตัวรถนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยหายนะคะ ไม่มีน็อตหายน็อตหลวมหรือว่าน็อตขยับเลย นี่ หัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยไข ไม่มีในส่วนของตัว นี่ฝากระโปรงนะคะ เดิมๆนะคะ Toyota อยู่ครบแบบนี้เลย มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะ เรามาดูทางขวากันบ้างนะคะ นี่หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยไขรอยถอดนะ คันนี้นะคะได้แบตใหม่มาเช่นเดียวกันนะคะ เป็นแบตเตอรี่แห้งนะคะ สำหรับ2คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานทั้ง2คันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวเริ่มต้นของ Vios แล้วก็ตัวรองท็อปของ Vios นะคะ ให้ลูกค้าได้เปรียบเทียบกันเลยนะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวรถเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ออกง่ายได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ลูกค้าทำอาชีพอะไรอยู่นะคะ มีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็สามารถออกได้เช่นเดียวกันสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาตัวรถไว้ใช้งานหรือว่าสนใจออกรถนะคะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 นะคะ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับลูกค้าได้ชมอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ